Chapter ที่สามทับหนึ่งเข้าสู่รังของสัตว์ประหลาด
Play, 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 play.
โอเคเรามาอยู่ใน ท่อระบายน้ำ แล้วก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจเรื่องตัวละครผมครับมันดูปัญญาอ่อนอยู่แล้วผมทำให้ปัญญาอ่อนเข้าไปอีก ยอดเยี่ยมเอ้ยตัวนี้มันของลับใช่ไหม นะจำได้ด้วย เชดเคโคตรตึง ผมก็จะโดดขึ้นบนเชี่ยแล้วเมื่อกี้ โอเคอันนี้เป็นลิฟต์ ไม่ใช่ลิฟต์นี่หว่าเขาเรียกว่า ตัวเฮียอะไรเนี่ยเชี่ยกระป๋อม กระป๋อมบินได้ กระป๋อมกัดเจ็บด้วยอีก เฮ้ยตรงนี้มีอาหาร What is เอ่อ ฮัลโหลพี่เฮ้ย เฮ้ยอะไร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 โรนัลโดเชี่ย อีโรนัลโดเชี่ยโรนัลโดขอลายเซ็นหน่อย เออลงไปกู เชี่ยโรนัลโดมีการแบบ เตะใส่กูด้วย พี่ลูกบอลมาแจกลายเซ็นหรือเปล่าพี่ เอออย่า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  พี่ครับเพื่อนพี่อยากบอกรักพี่อ่ะ เอาไอ้ พี่เพื่อนพี่อยากบอกรักพี่อ่ะ ไปเจอกับพระแม่ธรณีแล้วกันนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย Hello what what is this bro อะไรอ่ะมังมังคุดเหรอเชี่ย อันนี้ก็คือถ้าเกิดโดนน่าจะเป็น damage น่าจะหนักอ่ะเออหนัก เชี่ยหนักกว่าโดนบอกเลิกอีก สวัสดีฮาฟู ครับสุดหล่อ เออเฮ้ยสองตัวเลยเหรอ เฮ้ยเกินเกินเกินเดี๋ยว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  ต่อยเนี่ยไอ้เวียนนี่ ปั๊ม เดี๋ยวต่อยทีนึงแล้วก็ต่อยได้แบบนี้ อ๋อคอมโบสุดเดียวหายเลยเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค อ่าเข้าท่อ อ่านี่ใช่ไหมที่เราต้องมาช่วยอ่ะเออโอเคโอเคจำได้อ่ะอันนี้ใคร เช่นแฟนกูเหรอ ด่านที่สามทับสอง แปลว่าอะไรวะเออช่างช่างมันเถอะ โอเคมาตัวละครกูยังดูปัญญาอ่อนเหมือนเดิมเลย <laughs> เชียร์ไม่ต้องห่วงคลิปหน้าทำให้มันปัญญาอ่อนกว่านี้ฮะ ไปเตะทำอะไรวะ เฮ้ยข้างหน้ามีสมบัติอ่ะเอาไงอ่ะ น่าจะต้องไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนไหมแล้วก็กลับมาเอา เออโอ้โห อู้ อู้ช็อต อู้ โอ้ my god โคตรแรงเลยเมื่อกี้ไม่ต้องพี่ เป็นอะไรกันนะไม่ใช่ jetpack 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ความโลภไม่เคยเข้าใครออกใครครับหอมเดียว เออตรงนี้ตรงนี้ ผมบอกแล้วครับความโลภไม่เคยเข้าใครออกใคร นะมามาดูดิว่าตัวนี้จะยิงโดนผมไหมวันนี้ จบชีวิตมึงดีกว่าเพื่อน พี่ใจเย็นก่อนพี่ กูฆ่ามึงดีกว่าเพื่อนดูแล้ว ฮะ พี่เพื่อนพี่อ่ะบอกรักพี่อ่ะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามผมทำคนตายได้เลยนะรู้เปล่า ยิงกูหาป้ามึงอะ ไปละ ตังเจ็ดพันสี่เยอะอยู่เยอะอยู่ มันจะไม่ระเบิดใส่กูใช่ไหม
Play, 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 play.
ด่านที่สามทับสาม เผชิญหน้า The Dark Master ที่เป็นเจ้าของความมืดเหรอฮะ โอ้ยตัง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 โอ้โอ้ตังช่วยชีวิตตังช่วยชีวิตนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังช่วยชีวิตผมบอกแล้ว เอ้ยจุ๊บเมงมานี่เราจุ๊บเมงฮัลโหลลงมา นั่งจุ๊บเมงนั่งอย่ากัดนั่งนั่ง กูสั่งให้มึงนั่ง เชี่ยเพิ่งสังเกตนะน้ำตรงนี้ลึกถึงตาผมเลยอะเชี่ยน้ำเข้าตากูโรคตาแดงมาเนี่ย อันนี้น่าจะบอสแล้วใช่ไหมเนี้ยหรือเปล่าวะ ใช่น่าจะบอสนี่ไงบอสละ
Play, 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 play.
พูดภาษาอะไรเพื่อน โอเคอันนี้น่าจะเป็นแฟนตัวละครเอกใช่ไหมชื่อชื่อเดนอ่ะไอตัวผมส้มอ่ะใช่ไหม เซ็กเค เชดโคตรเซ็กซี่เพื่อน เชด อ้าว โอ้ยเอ้ย เฮ้ย เออคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงผมผมไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นคุณผู้หญิงเฮ้ยกลับมานี่เลยฮะจะหนีกูเหรอด่ากูน่าเกลียดแล้วจะหนีเหรอมานี่ดิ โอเคไม่ต้องกลับมาก็ได้ โอ้เอา what เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงว้ากูได้เหรอ โอเคต้องโดดหลบโอเคหนึ่งทีเออเออยังไงวะนี้โอเคที่พุ่งเออเออวัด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 อ๋อ อ๋อมันจะมีจังหวะให้เราตีอยู่ อ๋อตีไม่ได้ โอเคเอาไงอ่ะต้องต้องตีไปตอนไหนอ่ะ เฮ้ยกูต้องตีไปตอนไหนเฮ้ยกูจะตีไปยังไงบอกก่อนอ๋อนี่ไง โอเค อุ้ย ฟันกูหาป้ามึงแน่จริงมาแน่จริงมาดวลหมัดกันไหม วัดเซาหลินล่ะ โอ้โห โอ้นี่ยากยากนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอีอีเชี่ยนี่อีเชี่ยนี่ แม่จะมาต่อยกันด้วยหมัดอ่ะเพื่อน ใช้แม่ไม้มวยไทยกันดิ มึงบล็อกได้อีเดไอ้เชี่ย อะไรอะไรอะไรอีกอะไรอีกอันนี้อะไรอีกอันนี้อะไรอีกโอ้โหใจเย็นเพื่อนตั้งกูหักหมดแล้ว โอ้โหแยกร่างชิคุโรเจสึ กูหลบตรงนี้ก่อน ผมคิดว่าตรงนี้จะรอด นี่ไงรอดจริงด้วย กูใส่เลยไงแล้วกูใส่ยับโอ้ใส่ได้สามที ชิบหายละมันมันว้ากูอีกแล้ว ที่ไหนวะเนี่ย โอเคอันนี้อันนี้เราต้องตีให้หยุดนี่ไงนี่ไงถูกไหมถูก หยุดหยุดหยุด โอเค เออเอ้ยต้องไปตียังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อนไอ้ โอ้โห โอ้โหลูกมันเริ่มเลยไอ้เชี่ยบัมบัมบัมคือเรือ บัมบัมคือโอ้ยบัมบัมคือเรือไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแน่จริงมึงอย่าปล่อยโบเกกิแล้วมาต่อยกับกูไหมไอ้ฮะต่อยกับกูไหมไอ้นี่ ของขึ้นเนี่ยของขึ้นโอ้โหกลับมา stage แรกโอเค โอ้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  อ๋อยิงมันได้ตอนนี้เหรอ ตอนมันตอนมันเตรียมพร้อมอ่ะตอนมันเตรียมพร้อมอยู่อ่ะ เอาเอามันไปไหนวะน่ะ เอามันมีการโอ้ชิบหายแล้ว โอเคโอเควิ่งไปวิ่งไปทางวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางซ้ายไวที่สุดวิ่งไปทางซ้ายไวที่สุดวิ่งไปให้ไวที่สุดโอเค โอเคแล้วสุดท้ายก็จะโดดลงมา กูใส่ยับเลยวันนี้กูใส่ยับโอเคเรื่องเหลือแค่นั้นตายหัวเพื่อนขอร้องแล้ว โอ้ไม่ไม่เอา stage นี้ไม่เอา stage นี้เออ โอเค ตายแล้วเว้ยเวน อุ้ยไม่ตาย แล้วมึงตายดิโอ้โหย เฮ้ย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 จะไม่ยอมตายเลยจะไม่ยอมตายมอนกิกิเด็ดขาด เอ้ยโคตรยากเลยอ่ะนี่ กูยากจริง อะไรอะไรแพ้แล้วพาเหรอฮะใส่กันเปล่าเชื่อ What เกมนี้มันปัญญาอ่อนขึ้นเรื่อยๆแล้ววะ